ดูผิวน้ำสิคะแม่น้ำแควที่น้ำนิ่งๆแต่ลมพัดแรง ผิวน้ำมันจะกระเพื่อมสวย สวยงามมาก
เราได้ยินเสียง แปลกประหลาดเกิดขึ้นที่นี่ แต่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าที่นี่ปติดกับป่า ตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่ที่เที่ยวของเราในวันหยุดนะครับ ตอนนี้รถเยอะทีเดียวคนไปเที่ยวกันเยอะเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่ร้านขาหมูบางว่าของนายต๋อง เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนกันตอนนี้เรามาเติมพลังด้วยอาหารเช้าก่อนนะครับแค่นี้นะก่อนนะครับคนมาเยอะมากเลยครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะคนเยอะมากเลย อ้าวมีแต่ไข่มา
ฮะ
มันน้อยๆ
ข้าวสองไข่สองนะคะ
อันนี้เป็น คำแรกของอาหารเช้าวันนี้นะครับ ขาหมูบางว่าในต๋อง อิ่มเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอิ่มแล้วนะครับขาหมูในต๋องบางว่า สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันต่อนะครับ
ครับ เอายกถวายเลยนะครับมันจะเป็นของ และคนทั้งหลาย มีบิดามารดา
แวะทำบุญนะครับ วัดตะคำเอ็น
ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร
อำเภอท่าเรือ
ลาปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ วันตา
อานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆ
อุปปติ
ทำไมหลวงพ่อดำถึงไม่อยู่ในโบสถ์นะครับ
ตุมัง
หลวงพ่อดำเนี่ยท่านไม่ประสงค์ที่จะอยู่ในอุโบสถ อยากจะอยู่หน้าอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นนิมิตจากเจ้าอาวาส นิมิตอยู่บ่อยครั้งในกรณีดังกล่าว จึงได้อัญเชิญท่านมาประดิษฐาน หน้าพระอุโบสถนะครับ และหลวงพ่อท่านไม่ประสงค์ที่จะให้มีการปิดทอง นะครับ จึงไม่มีการปิดทองที่พระองค์ จึงเป็นธงสีดำเหมือนเช่นทุกวันนี้นะครับทำไมถึงมาวัดนี้ครับ
วัดนี้นะคะแบบว่าหลวงพ่อดำท่านศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพราะว่ามาประจำทุกปีมาทำบุญการศึกษาเพื่อถวายองค์หลวงพ่อดำ
มาบ่อยไหมครับมาบ่อยไหม
ก็เกือบจะทุกปีอะค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากองค์หลวงพ่อดำคืออะไรครับ
ก่อนอื่นก็คือความ สบายใจความโล่งใจอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอย่างอื่นก็ค่อยๆตามมา
เงินที่ได้จากการมาทำบุญถวายการศึกษาเล่าเรียนนี่เก็บยังไงฮะ
ก็ใส่กระปุกไว้ บางทีครั้งละ10 บาท10 บาท
ก็เป็นความสบายใจเนาะ
ค่ะเป็นความสบายใจเราสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อย
ครับ500 บาทครับ
นั่นแหละนั่งนั่นแหละครับ ตรงไหนว่างนั่งเลย ตุ
อันนี้เป็นเงินทำบุญนะครับ
อัมหาตัง
เอาทำบุญเข้ากับ
ทีฆรตัง
โครงการของหลวงพ่อดำคือเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่นี่นะครับ
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
500 บาท อันนี้เราอยู่ที่ร้านวุ้นเส้นโรงงานวุ้นเส้นท่าเรือ เราจะมาซื้อของฝากกันซื้อขาไปนี่แหละครับเพราะว่า เป็นทางรถวิ่งผ่านอยู่แล้ว เท่าไหร่เขาขายราคาเท่าไหร่
150
150 บาท อันนี้กำลังเลือกซื้อทองม้วนนะครับที่เป็นรสเค็ม อันนี้ไม่มีชื่อเสียงมากแต่อร่อย หอมใบผักชี มีรสเค็มหอมหอมอร่อยครับ ตอนนี้ก็มาเลือก ซื้อวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นท่าเรือเนี่ย วุ้นเส้นทำจากถั่วเขียว แท้ๆนะครับไม่ค่อยผสมแป้งมากมายมาบึงกาฬนะครับสิ่งที่เรา ระลึกถึงวัยเยาว์ก็คือที่เที่ยวสมัยเด็กนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว อันนี้เราก็ มาให้เห็นภาพสักนิดนึงนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ที่เที่ยวที่เรา วางไว้เป็นประเด็นหลักแต่นี่คือความทรงจำในอดีตของไทย ในสมัยสงครามเอเชียบูรพานะครับ ธรรมชาติอันสวยงาม ทรงอยู่ในความทรงจำของเรา ตลอดไปครับ นางแบบของเรากำลังโพสท่าอันสวยงามท่ามกลาง สถานที่อันเป็นประวัติศาสตร์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ตอนนี้เรามาถึง ร้านอาหารคีรีมันตราแล้วนะครับ รู้ไหมร้านอาหารคีรีมันตราเนี่ยเป็นร้านอาหารที่เป็นที่นิยมของชาวกรุง ที่มาเที่ยวเมืองกาญจนบุรี มักจะมาทานที่นี่กันนะครับ คนก็เยอะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละแน่นไปหมดนี่ขนาดตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับคนยังเยอะ เราจะกินข้าวเราจะกินเค้กล่ะ
เค้กดีกว่า
หรือจะเข้าไปทางคีรีมันตราดูก่อนมันอยู่เชื่อมกันอะเนาะ ลองดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้างนะไป ตอนนี้เรามานั่งทานอาหารอยู่ที่ คีรีมันตรานะครับ สักครู่หนึ่งลูกค้าเยอะมากเลย ตรงเราสั่งอาหารอะไรไปบ้างนะ
ห่อหมกโบราณ
อะไรนะ
ห่อหมกโบราณ
โบราณเท่ากับทำไว้นานแล้วสิเนี่ย
ทำไม่นานนะ
เหรอ ห่อหมกโบราณแล้วมีอะไรโบราณอีกอะ
ทอดมันปลา
ทอดมันปลาโบราณโอเค ตอนนี้อาหารเราก็มาพร้อมแล้วนะครับ ทอดมันปลากรายโบราณ ห่อหมกโบราณ ซื้ออะไรครับ
อาหารปลาค่ะ
เหรอมีที่นี่ปลาด้วยเหรอ
มีปลาแม่น้ำ
เหรอแม่น้ำแควเหรอ อันนี้เป็นวิวสวยๆของคีรีมันตรานะครับเป็นด้านหลังร้าน
ต้องไปยืนด้านนู้นมันจึงถ่ายไปได้
อ๋อ ขออนุญาตหยุดภาพเคลื่อนไหวนี่ครับ นางแบบคนนี้จะให้ถ่ายภาพ นิ่ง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  แล้วเราจะไปให้อาหารปลาที่ไหนล่ะครับ
ที่ริม ในบ่อ
เหรอมีด้วยนะ
มีนั่นนะมีหาดมีอะไรด้วย
อ๋อมีผ่านด้วยเหรอไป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 
นั่นน่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปให้อาหารปลากันแล้วไปเลย ตอนนี้เราจะให้อาหารปลาใช่ไหมโรยไปเลยโรยไปเลย ตกลงรู้ยังมันเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลาหลายชนิด
ปลาอะไรชนิด ใส่ไปให้หมดเลย อันนี้คือต้นตะบองเพชรนะครับ อยู่หน้าร้านกาแฟ มาถึงที่หมายแล้วนะครับ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ครับ โรงแรม Royal River Square ออกมาจากตัวเมืองแค่ 3-4 กิโลเท่านั้นเอง หลังจากที่เรามาจากคีรีมันตราก็ ยูเทิร์นนิดเดียวถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันนะครับ เชิญครับ อันนี้เป็นอาคารเช็คอินนะครับ
จองไว้เป็นห้อง junior suite หนึ่งห้องหนึ่งคืนนะคะ เอาบัตรประชาชนค่ะ เป็นยังไงค่ะ รบกวนถอดหมวกค่ะ
ถอดหมวกด้วย
ค่ะ หมวกบัง กระพริบตาค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องอาหารเช้านะฮะ 7 โมงเช้า
ห้องอาหารเช้า
10 โมงเช้านะ
ครับครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ห้องพักนะครับ หลังจากทำการเช็คอินแล้ว ห้องพักของเราเป็นห้อง junior suite ชั้นล่างนะครับ ห้องเราจะเห็นแม่น้ำแควนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเดินไปที่ ห้องสุดท้ายที่อยู่ติดกับ แม่น้ำแควนะครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับห้องพักคืนนี้นะครับ เข้าไปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันนะครับ เย็นนี้เราจองโต๊ะไว้ริมแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ของหลังโรงแรม Royal River Square นะครับ เราไปทานข้าวกัน เชิญครับ เชิญเลยครับ111 อันนี้เราได้โต๊ะของเราแล้วนะครับ อยู่ริมแม่น้ำแควเลย ตอนนี้เรากำลังรอ อาหารอยู่นะครับ ฟังโฟกซองเพราะๆจากที่ร้านไปก่อนนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหม
ยังไม่กิน
ล่ะ เขาเรียกอะไรนะสลัดอะไรนะ เมี่ยง
สลัดเมี่ยงยวน
ยวน อาหารจานแรกของเรานะครับ เมี่ยงยวน มาอีกอย่างแล้วครับไก่กรอบซอสมะนาวไปชิมดิ ชิมดิ ตอนนี้เป็นวันใหม่อีกวันนะครับ เราก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนที่จะไปทานอาหารเช้ากัน บรรยากาศริมแม่น้ำแควนะครับ หลังโรงแรม River Kwai Royal River Kwai นะครับ สวยสดงดงามและอากาศดีมากเลยครับ ดีไหมครับอากาศ
อากาศดีค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อคืนหลับดีไหม
ได้เอ็กซ์ไซส์ โอ้หลับสบายมาก
ครับผม อันนี้ก็เป็นห้องพักของเรานะครับ อยู่ชั้นล่าง เป็นห้อง junior suite นะครับ แต่มันก็ไม่หรูหรามากนะครับ แต่ก็กว้างขวาง แล้วก็ อยู่ตรงระเบียงก็เห็นแม่น้ำแควเนี่ยนะครับ ดีไหมครับ อากาศและ บรรยากาศอย่างนี้ชอบไหมครับ
โอ้โห
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ริมแม่น้ำแควนะครับ ยังไม่ไปกินข้าวนะครับ เพราะว่าบรรยากาศทำให้เราอิ่มอกอิ่มใจ ถึงแม้ยังไม่อิ่มท้อง แต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เรากำลังเดินไป ห้องอาหารนะครับ
ร่างกายปกติ
นี่แหละดีแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังชิมอะไรครับเนี่ย
แกงคั่วสับปะรดไก่ค่ะ
อ๋อเนื้อไก่ไม่ใช่หอยแมงภู่เนาะ
ไม่ใช่ เนื้อไก่
เป็นไงรสชาติพอใช้ได้ไหม
รสชาติ น้ำแกงรสกลมกล่อม
อืม
มีความเผ็ดนิดๆแล้วก็สับปะรดก็หวานอมเปรี้ยว
อ่า อืม
ไม่เปรี้ยวมาก
อืม
อร่อย
อืม ดีกว่าในกรุงเทพเยอะเนอะ
อร่อยกว่าในกรุงเทพอีก น้ำแกงกลมกล่อม
ถือว่าที่โรงแรมนี้มีรสมืออาหารด้านอาหารไทยใช้ได้
แล้วก็ไม่ใสอ่ะ รสมืออาหารอร่อย ใช้ได้
นะ จากที่เมื่อกี้ กินกิมอีไป
เกี๊ยวหมี่ก็อร่อย
กิมอีก็ใช้ได้
อยู่ที่น้ำซุป
น้ำซุปใช้ได้อันนี้แกงคั่วสับปะรดก็
อร่อย
อยู่ในเกณฑ์อร่อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาโรงแรมนี้นี่อาหารเช้า
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
ก็ อาหารไทยนะครับอย่าพลาดนะครับ อันนี้เป็น ชิฟฟ่อนเค้ก นะครับรส ใบเตยนะครับ เมื่อกี้เท่าที่สัมผัสดูรสชาติอร่อยนะครับ หอมใบเตย
นุ่ม
แล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับ ถ้าสังเกตดูกดลงไปนี่ยวบเลยนะครับยวบเลยนี่ นะครับแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ ใช้ได้นะครับที่นี่ อร่อยดีนะครับ
เกี๊ยมอีค่ะ ตักมาลองชิมนิดเดียวให้เขาทำนิดเดียวใส่แต่หมูสับ
อร่อยไหมชิมแล้ว
น้ำซุป น้ำซุปหวานใช้ได้ หวานหวานน้ำตาลค่ะค่อนข้างจะหวานมากเกินไปด้วยซ้ำ
หวานน้ำตาลเราปรุงเพิ่มเปล่า
ปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยใส่น้ำส้ม
อ้าวแล้วรสชาติดั้งเดิมเขาล่ะเป็นยังไง
ก็คงหวานหวานนะเพราะว่าใส่น้ำตาลนิดเดียว
เรากำลังเก็บรายละเอียดของการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ อีกคนก็ถ่าย YouTube นะ วิวสวยงามนะครับ
สุขสำราญ
เราได้ยินเสียง แปลกประหลาดเกิดขึ้นที่นี่ แต่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าที่นี่ปติดกับป่า อาจจะมีเสียงสัตว์ป่าร้องอยู่ก็ได้ ที่เห็นนี่คือแม่น้ำแควนะครับ แม่น้ำแคว สงบเงียบ แทบจะไม่มีเรือลำใดแล่นผ่าน แม่น้ำแควอยู่ท่ามกลางขุนเขาลำเนาไพร วันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ แต่ก็สำราญนะครับเป็นวันอาทิตย์ก็ต้องเรียกว่า อาทิตย์สำราญนะครับ
ดูผิวน้ำสิคะแม่น้ำแควที่น้ำนิ่งๆแต่ลมพัดแรง ผิวน้ำมันจะกระเพื่อมสวย สวยงามมากเย็นสบายจริงๆเลย
มันจะเห็น พื้นน้ำเป็นริ้วๆเลยนะ
อาเป็นริ้ว
มันแสดงว่าลมเนี่ยแรง
ลมแรง
นะ เป็นที่โล่งนะครับ ในแม่น้ำแควเนี่ยมันดีอย่างเนี่ยเรามองไปไกลๆนะจะเห็นมันโค้งไปทางซ้ายนะ ซ้ายสักพักหนึ่งจะโค้งกลับเข้าเมืองไปทางขวา ถือเป็นแม่น้ำหลักของเมืองคนกาญจนบุรีเลย เป็นยังไงครับบรรยากาศ
เย็นสบายมากเลย
อืม
ไม่อยากกลับเลย
นะ
อากาศสดชื่นสูดเข้าไปเต็มปอด
บรรยากาศริมแม่น้ำแควที่เราเจอมาหลายแห่งนะครับ ก็ดีไปคนละแบบ ที่นี่ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ที่นี่ ไม่พลุกพล่านเนาะคนไม่พลุก
ร่มรื่น
ร่มรื่นแล้วก็ได้ ลมพัดที่แบบ
เย็นสบาย
สดชื่นเข้าไปถึงใจเลย เรียกว่าลืมร้อนลืมเหนื่อยจาก ที่กรุงเทพมาหมดสิ้นเลยเนาะ
ที่แดดจัดๆ
แต่เราก็ต้องกลับนะครับ ภารกิจ อยู่วันข้างหน้า วันหนึ่งเราคงมีโอกาสได้กลับมาเยือนใหม่ วันนี้ อำลาไหมครับ
จะปิดทริปแล้วเหรอ
เสียดายใช่ไหม
ยังเสียดายอยู่
ยังเสียดาย เอาล่ะ ไม่เป็นไร ถ้ายังเจอหน้ากันอยู่ ก็ยังไม่ปิดนะครับ แต่ถ้า จบตรงนี้แล้วไม่เจอ นี่คือการปิดคลิปนะครับ สวัสดีล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ